เทคนิคที่ชื่อว่า Gray rock หมายถึงหินสีเทานะครับ มักจะใช้ในบริบทของการจัดการตัวเอง เมื่อต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนที่ toxic ไม่ว่าจะเป็น narcissist sociopath หรือคนใน cluster B หรือบุคคลที่มีแนวโน้มที่จะทารุณกรรมคนอื่น แนวคิดของ Gray rock นี้จะอธิบายเกี่ยวกับการกลายเป็นคนที่ไม่น่าสนใจ น่าเบื่อ และไม่ตอบสนองเหมือนกับก้อนหินสีเทานะ เป็นกลยุทธ์ที่ใช้ปกป้องตัวเอง ลดความอันตรายจากการบงการทางอารมณ์ กระตุ้นอารมณ์ให้ทะเลาะต่อสู้ทำให้อายในที่สาธารณะสบประมาท ดูถูกด้อยค่า กล่าวหาอะไรที่ไม่เป็นจริงนะโดยเฉพาะกับ narcissist นะครับที่เขาอยู่ได้จาก supply การโต้ตอบทางอารมณ์ของคนอื่น กุญแจหลักคือทำให้บรรยากาศน่าเบื่อ เพื่อทำให้พวกเขามีโอกาสมีส่วนร่วมกับคุณน้อยลง ลองนำไปใช้ดูว่ามันได้ผลจริงไหม 1. ถามคำตอบคำ ให้ตอบคำถามแบบสั้นๆนะครับ ไม่ใช้คำตอบผูกมัด หรือให้คำตอบเพียงสั้นๆคำเดียว 2. รักษาระยะเวลาปฏิสัมพันธ์ให้สั้นที่สุด 3. หลีกเลี่ยงการโต้เถียง ไม่ว่าใครจะพูดหรือทำอะไรเพื่อยั่วยุก็ตาม 4. รักษาข้อมูลส่วนบุคคล หรือข้อมูลที่ละเอียดอ่อนให้เป็นส่วนตัวนะครับ 5. เปลี่ยนเส้นทางการสนทนา หากบุคคลนั้นพยายามยั่วยุคุณให้เปลี่ยนการสนทนาไปยังหัวข้อธรรมดาที่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว 6. ไม่แสดงอารมณ์หรือความอ่อนแอ ต้องบอกก่อนนะครับว่าความอ่อนไหวอ่อนแอไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ เป็นเรื่องที่มนุษย์ทุกคนมี แต่อย่าแสดงออกมาต่อหน้าคนเหล่านี้นะครับ เพราะมันคือการป้อน supply คุณสามารถกลับไปร้องไห้ที่ห้องหรือกับคนที่คุณไว้ใจได้นะครับ คนที่หวังดีต่อคุณจริง ๆ 7. ลดเวลาการติดต่อ ทิ้งระยะก่อนที่จะตอบข้อความหรือวางสายให้เร็วที่สุด ถึงแม้ว่าผลการวิจัยจะแสดงให้เห็นว่า no contact หรือการเดินออกมาจาก narcissist บล็อกการติดต่อสื่อสารทุกช่องทาง จะส่งผลดีต่อสุขภาพจิตของเหยื่อที่ถูกข่มเหงนะครับ แต่เราอยู่ในโลกที่ทำอย่างนั้นไม่ได้ตลอดสำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับ narcissist Gray rock มันจะช่วยคุณในช่วงสั้นๆ หรือเมื่อคุณจำเป็นที่จะต้องเลือกใช้วิธี low contact ติดต่อในระดับต่ำๆกับ narcissist หรือบุคคลที่มีแนวโน้มข่มเหง กลั่นแกล้งทารุณกรรมคุณนะครับ ในวันรวมญาติ อดีตคู่รัก กับหัวหน้างานกับเพื่อนร่วมงาน ยังไงก็ตามตราบใดที่บุคคลนั้นยังคงติดต่อกับผู้ข่มเหง ก็มีความเสี่ยงที่พวกเขาจะถูกละเมิด ล้ำเส้นหรือกลั่นแกล้งทางอารมณ์อยู่ดี ยังไม่มีการวิจัยเกี่ยวกับวิธีนี้โดยตรงนะ แต่มีรายงานจากคนที่ลองใช้วิธีนี้ และปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจากคนที่เขาสงสัยว่าเป็น narcissist หรือได้รับการยืนยันว่าเป็น NPD แล้ว พวกเขาจะมีปฏิกิริยาดังนี้นะ เขาจะงงสับสนหรือเบื่อหน่าย หรือบางรายอาจจะเกิดความไม่พอใจหรือโกรธขึ้นได้นะครับ ในบางกรณีมีรายงานว่าผมจะเปลี่ยนมาแสดงความรัก ความอบอุ่น เพื่อพยายามทำให้เหยื่อพิจารณาความสัมพันธ์อีกครั้ง บางคนจะเรียกสิ่งนี้ว่า love bombing นะครับ มันคือการแสดงความรักที่มาจากความเห็นอกเห็นใจที่ไม่จริง หรือเรียกว่า performative empathy นะครับ ซึ่งจะเป็นความเสี่ยงในการที่คุณถูก hoovering คือดูดกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษนั่นอีกครั้ง อันนี้คุณต้องเข้าใจและขีดเส้นให้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าคุณจะทำ Gray rock ไม่ได้ดีอย่างที่คาดหวังไว้ หรือถูกกระตุ้นจนเกิดการโต้เถียงกันก็ไม่เป็นไรนะครับ ค่อยๆ ฝึกฝนไป ที่สำคัญคือศึกษาพฤติกรรมคนเหล่านี้ และพยายามเข้าใจเพื่อไม่โทษตัวเอง รักษาขอบเขตสม่ำเสมอ อย่าหยุดขีดเส้น หรือเลือกถอยห่าง ห้อมล้อมตัวคุณด้วยคนที่ดีต่อใจ คนที่support ประสบการณ์คุณ ไม่gaslight ไม่ invalidate คุณ คนเหล่านี้จะช่วยถอนพิษให้คุณได้นะครับ หลังจากนั้นให้เยียวยาตัวเอง หากิจกรรมที่คุณชอบทำ กิจกรรมที่ทำให้คุณมีความสุข โฟกัสที่การเติบโต เรียนรู้และการพัฒนาตัวเอง